ไว้ดูคนสำเร็จเนาะว่าที่เวลาขณะที่เขานัดรับสต็อกของอ่ะเยอะๆแบบนี้เป็นแบบนี้นะนี่นะ มีทองอ๋อถ้ารวยขึ้นก็จะมีเงินแบบนี้เนาะมีทองแบบนี้เนาะ ที่จะให้ตัวแทนให้ลูกค้าอ๋อก็ทำกันแบบนี้เนาะ อยากรวยต้องเก็บเงินเนาะ ต้องทำให้ได้เว้ย ถ้าทำไม่ได้ไม่สำเร็จนะ ไม่รีบทำก็ไม่สำเร็จนะเว้ยรีบทำรีบสำเร็จเว้ย ถ้าคุณอยากรวดเร็วทันใจก็ต้องมาทำด้วยกันค่ะ เช่นวันนี้ พี่นิดทำคลิปลง YouTube ทุกวันทุกวันคุณเห็นทุกวันทุกวัน แทนที่คุณจะตัดสินใจใช้แล้วก็ขายเลย คุณก็พอปานผ่านไปแล้วผ่านไปเล่าแล้วเงินมันจะเข้าวันไหน เช่นพี่หนูต้องการเงินสักสี่พันเนี่ยหนูขายสบู่ได้คนละสามสิบก้อนเนี่ย หนูก็เอาไปเลยสี่พันเนี่ย เก็บไว้ทำบุญสักห้าร้อยแค่นั้นก็พอ ทำบุญให้ท้าวเวสสุวรรณโน ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อธิษฐานเวลาทำบุญทำทานอะไรก็แผ่ไปให้ท่าน ดีไหมเพื่อนๆขายสบู่ได้สามสิบก้อนได้เงินสี่พัน มันไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆแค่คิดบวกแล้วก็ลงมือทำคนที่ไม่เคยขายอ่ะ จะขายดีขายง่าย เราเคยมีตัวแทนมาก่อนเราก็เลยรู้ว่าเฮ้ย พวกมันก็เก่งเราไม่ต้องทำอะไรยากเลยเราอยากได้คนแบบนี้ เราอยากได้ตัวแทนทีมงานแบบนี้เราอยากได้ dealer แบบนี้ที่แบบว่าแม่งเรียนแป๊บเดียวเข้าใจทำเป็นเลย ไม่ต้องอะไรมากมายกล้าคิดกล้าลงทุนกล้าสต็อกของ ที่สต็อกของมากสุดเท่าไหร่สมัยที่ขายของออนไลน์มา หลักหมื่นอะ มีเงินหลักหมื่นมาก่อน ลงทุนสองพันกว่าบาท ก็ไต่เต้าตัวเองจนมีหาเงินเองได้อะ เนาะทุกคนอย่าคิดนานนะคะใครที่สนใจอยากจะขายสบู่ล้างหน้ากับเราอะนะ มาเรียนรู้ดูก่อนได้ค่ะเรียนรู้สักสี่ห้าวัน หรือเรียนรู้อยู่ตรงนี้ที่พี่แบ่งปันอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ย ตัดสินใจมาได้แล้วนะคะอ่ะแล้วก็มาเปิดบิล หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะได้สบู่สิบก้อนลองใช้สักก้อนหนึ่งก่อน นะ พี่จะบอกเสมอว่าสบู่ล้างหน้าเราแก้ปัญหาได้ประมาณนี้เนาะเออถ้าถ้าเยอะกว่านั้นก็คงไม่ใช่สบู่ล้างหน้าของเราแล้วนะ ใช้ไม่เกินสามก้อนค่ะจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะว่าอ๋อผิวมันเป็นแบบนี้แต่ก้อนเดียวก็เห็นผลแล้วค่ะไม่เกินเจ็ดแปดวันค่ะเวลาแต่งหน้าหน้าก็จะเนียนแบบนี้ค่ะ เออผิวพรรณก็จะสดใส อยากสวยก็ต้องแต่งหน้า แต่ถ้าวันนี้ไม่ล้างหน้า สิวอุดตันแน่นอนค่ะนะมีสิวอุดตันแน่นอนค่ะ สิ่งสกปรกไปเกาะอยู่บนใบหน้าวันหนึ่งสิวเกิดแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากเป็นสิวก็ต้องใช้สบู่ล้างหน้าเช้าเย็น เวลาสิวเกิดก็ไม่ต้องกลัวค่ะ ใช้ไปใช้ไปสิวเกิดอะจากที่ไม่เคยมีสิว ไม่ต้องกลัวค่ะ ใช้ต่อไปแล้วหายค่ะ เพราะมนุษย์คนเรามีไขมันในร่างกายค่ะ หน้ามันเป็นสาเหตุทำให้เป็นสิวค่ะ เจอฝุ่นมลภาวะบ้าง ก็เป็นสิวค่ะเพื่อนๆ แต่ถ้าเราไม่มีสบู่ล้างหน้าดีๆไว้ช่วยทำความสะอาด สิวก็จะเลื้อรังขึ้นไปขึ้นไป แต่ถ้าวันนี้มีสบู่ล้างหน้าดีๆ ล้างหน้าเช้าเย็นเช้าเย็น ทุกวันทุกเดือน ไม่ต้องกลัวสิวนะคะ สบู่ของเราช่วยแก้ปัญหาให้เพื่อนๆ ให้สิวหายได้ค่ะ แล้วก็ไม่มีสิวได้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวสำหรับกรณีที่เพื่อนๆแต่งหน้าเหมือนพี่นิดเลยค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องคิดเลยว่ามันจะอุดตันหรือเปล่า มันอุดตันอยู่แล้วค่ะ มันสะสมเข้าไปในชั้นผิวของเราอยู่แล้วแหละค่ะ นี่แหละ ที่พี่นิดถึงแบบว่าไปเลือกผลิตภัณฑ์ที่ส่วนผสมนำเข้าพรีเมียม แล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่มันตอบโจทย์เราด้วย เพราะว่าเราต้องแต่งหน้า อืมด้วยความมาเป็นเม้นต์นะพี่น้องก็นั่งแบบ นั่งตรงว่าค่อยเท่าไหร่ล่ะพี่น้องซื้อน้ำกระชายรถรถขายกับข้าวไปฮอดได้ระบบพี่น้อง กระชายมันจะช่วยให้เราหายจากอาการปวดท้องได้ อืมเปิดใจมาเด้อจ้าพี่น้อง สบู่ของนี่ซอยในเรื่องของการฟื้นฟูคอลลาเจนใต้ผิว ซ่อมแซมผิวให้แข็งแรง ทำให้ผิวชุ่มชื้น ต้านอนุมูลอิสระนะคะ ใช้ล้างหน้าเช้าเย็นเป็นประจำทุกวัน ลดรอยดำรอยแดงจากสิว ใครรูขุมขนกว้างๆ ก็จะทำให้กระชับค่ะ แล้วก็ใครที่มีกระ กระจะค่อยๆจางไปนะ มีเยอะก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะ เมื่อเราไม่เคยดูแลผิวหน้ามานาน เราก็ต้องค่อยๆดูแลผิวหน้าแล้วผิวหน้าก็จะดีขึ้นค่ะ ผู้ใดที่แบบสนใจนะ ก็ลองเปิดใจนะ มาลองใช้สบู่ด้วยกัน แล้วก็มาขายด้วยกันนะ ขอคนพร้อมทำค่ะนะไปละจ้ะบ๊ายบายค่ะนะ ทักมาที่ Facebook นิตยากรโสภานะคะสำหรับใครที่อยากทำ พี่จะดู พี่จะส่องก่อนไทยที่มาขอเราเป็นเพื่อน หรือ inbox มาที่ เข้ามาที่ Facebook ได้เลยว่าอยากทำนะ อยากขายสบู่ล้างหน้าด้วยกัน ถ้าคนแปลกหน้าพี่จะบล็อกเลยค่ะ พี่จะไม่คุยด้วยค่ะนะ ถ้าเหมือนว่าจะมาสนใจขายสบู่ล้างหน้าอะไรกัน เราจะดูแล้วก็จะรับค่ะนะไปละจ้ะบ๊ายบายนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาติดตามให้ค่ะ ขอบคุณจักรวาลนะคะ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พ่อพิฆเนศปีเสียที่ส่งแต่กัลยาณมิตรนะดีๆ มาให้พี่ในช่อง YouTube นี้ตั้งแต่วันนี้ยันถึงสิ้นเดือนค่ะไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย